รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
แจแดนวันนี้นะคะ The Success ของเรานะคะ ต้องบอกว่าเลือกมาสัมภาษณ์ตัวพ่อแห่งวงการสตาร์ทอัพเลย เขาคือหนึ่งในไอดอลของโซอี้และเขาคือผู้ที่ disrupt นะคะการอ่านหนังสือของเมืองไทยจากหนังสือกระดาษกลายเป็นหนังสือออนไลน์ และยังแตกธุรกิจออกมามากมาย และถ้าเกิดคุณเป็นหนอนหนังสือ รับรองว่ารู้จักเขาแน่นอน เดี๋ยวตามเข้าไปดูข้างในกันเลยค่ะ อ้าวพี่หมูสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหมาเยี่ยมที่ออฟฟิศสวัสดีครับ
ได้เจอกัน ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลย
ฮะ
พี่หมูคะอย่างนี้Ookbee คืออะไรแล้วก็500ตุกตุกคืออะไรคะ
Ookbee ก็เป็นสตาร์ทอัพครับก็ทำตัวธุรกิจเมื่อก่อนก็เป็นร้านอีบุ๊กนะฮะเดี๋ยวนี้ก็มีการ์ตูนออนไลน์นิยายออนไลน์เพลงหนังซีรีส์เกี่ยวกับ
ค่ะ
entertainment ต่างๆหลายๆอย่าง
เยอะไปหมดก็คือนิยายออนไลน์การ์ตูนออนไลน์ซีรีส์ด้วย
<laughs> ใช่ใช่ครับแล้วก็มีธุรกิจเกี่ยวกับเพลงนะฮะจัดคอนเสิร์ตชื่อฟังใจแล้วก็โอ๊ตมี service เล็กๆน้อยๆหลายๆอย่างที่ทำอย่างบางอันก็ทำกับวง BNK 48
โอ้โหแตกออกมาเยอะมากต้องบอกว่าโซอี้รู้จักOokbee
ใช่
เมื่อประมาณ 4 ปีที่แล้ว
4 ปีที่แล้วเหรอครับ
4 ปีแล้วหรือยังคะเนี่ย
Ookbee นี่2012ครับที่เปิดตอนเล็กๆเลยนะฮะ5 คนตอนนั้นก็ประมาณ7ปีแล้วครับครับผม
2 7 ปีตายแล้วแล้วฉันไปอยู่โลกไหนมานะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยโซอี้ยังรู้จักในมุมแค่หนังสือออนไลน์ที่เป็นอีบุ๊กแต่ตอนนี้เราแตกออกไปเยอะแยะมากมายเดี๋ยว่กลับมาถามถึง500ตุกตุกอะ500ตุกตุกคืออะไรคะ
<laughs> ร้านอีบุ๊ก ครับครับ ใช ฮาราตุกเป็นเขาเรียกเป็นกองทุนไว้ลงทุนในสตาร์ทอัพอะครับเป็น Venture Capital Fund ก็ผมก็เป็น
ค่ะ
Fund Manager ก็เอาเงินเนี่ยไปลงทุนในบริษัทเหมือน Ookbee อย่างเงี้ยฮะแต่เป็นบริษัทอื่นๆ
อยากรู้ต่อแต่ว่าดูออฟฟิศแล้วน่าอยู่มากพี่แต่ว่าคนหายไปไหนหมดเอ่ยตอนนี้
จริงออฟฟิศนี้เป็นออฟฟิศโปรแกรมเมอร์ครับแล้วก็คิดว่าคนก็ยังไม่เยอะครับแล้วก็คนก็ไปทานข้าวกันนี่ตอนเที่ยง
ค่ะแต่ว่าเห็นOokbee
ฮะ
มีออฟฟิศอยู่ที่พัฒนาการด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เรามีออฟฟิศอยู่5ที่ในกรุงเทพตอนนี้ใช่ใช่ครับใช่ครับ
5 ที่ตายแล้วตอนแรกนึกว่า3 5เลย
อันนี้เป็นที่ใหม่สุดก็คนยังไม่เต็ม
พี่หมูพาเดินชมหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับจริงๆก็ไม่มีอะไรแล้วฮะ
มีมุมอะไรบ้าง
ก็ตรงนี้เป็นโซนโปรแกรมเมอร์ทำงานครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
box นะจริงๆมันแปลอักษรได้ครับคือเวลาคนมาเนี่ยเราสามารถเอา มาจัดเรียงเป็นรูปต่างๆได้
อันนี้ตัดเรียงเป็นรูปอะไรอยู่คะ
อันนี้ต้องถอยไปไกลๆเป็นแพ็กแมนกำลังกินผีอยู่ครับ
อ๋อใช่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 ไอเกม
<laughs> ใช่อันนี้ก็คงเป็นมุม bed
มุมประชุม
สำหรับใครอยากจะนอน แล้วก็โต๊ะประชุมเล็กสำหรับโปรแกรมเมอร์ประชุมได้ตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น town hall เล็กๆ เวลาจัดอีเวนต์เล็กๆ เราก็จัดในออฟฟิศเราเลย ตรงนี้ก็boardroom ครับ เอาไว้ประชุมบอร์ด
อ๋อค่ะถือว่าเป็นออฟฟิศคนรุ่นใหม่จริงๆนะสตาร์ทอัพต้องมีออฟฟิศอะไรประมาณนี้ถามถึงธุรกิจต่อต้องถามที่มาที่ไป
เออ
วันเนี้ยคนน่ะอยากจะเป็นสตาร์ทอัพเยอะมาก
ครับ
อยากให้พี่หมูพูดถึงความแตกต่างระหว่างสตาร์ทอัพกับ SME ให้ฟังทีค่ะ
ก็ต้องบอกว่าจริงๆ ทุกๆสตาร์ทอัพเนี่ยตอนเปิดก็เป็น SME แหละครับ แต่ว่า
ค่ะ
SME ทุกอันเนี่ยไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพมันต่างกันตรงที่สตาร์ทอัพเนี่ยเขาเหมือนกับอยากจะโตเร็วๆ ส่วนใหญ่ก็คือแทบจะทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการเอาเทคโนโลยีมาใช้ เพื่อที่จะทำให้มันโตเร็วๆอะครับ อีกอันหนึ่งที่เห็นบ่อยๆ ก็คือว่าสตาร์ทอัพเนี่ยจะมีการระดมทุนขายหุ้นออกไปให้กับนักลงทุน เพราะว่าตอนที่เขาจะโตเร็วๆเนี่ยบางทีต้องใช้เงินทุนเยอะในตอนแรกๆ ก็จะมีการเริ่มขายหุ้นออกไปให้นักลงทุนเนี่ยเอาเงินใส่เข้ามา แล้วก็ใช้เงินเนี่ยช่วยในการที่จะทำให้มันโตเร็วๆ อย่างในเมืองไทย Grab ทุกคนคงรู้จัก Grab หรือว่าจริงๆ แล้วถ้าเรามองอย่าง Garena C อะไรอย่างเงี้ยฮะหรือว่า Omise Pomelo อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบรนด์สตาร์ทอัพที่คนรู้จักกัน
ความคิดแรกเลย ก่อนจะมาเป็น Ookbee เนี่ยพี่หมูคิดยังไง เพราะว่าหลายคนเนี่ยโหยคิดอยากจะทำธุรกิจ อยากจะเป็นสตาร์ทอัพแต่ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปเนี่ยมันควรจะเริ่มต้นจากยังไง
Ookbee เนี่ยคือเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็นบริษัทรับจ้างเขียนโปรแกรมเขียนมาตั้งประมาณเป็น 10 ปีอะครับพอเริ่มมีสมาร์ทโฟนก็คิดว่าแบบเอ๊ะอยากจะมี product เป็นของตัวเองที่ไม่ต้องไปรับจ้างเขียนก็เลยลองเขียนโปรแกรมส่งขึ้นไปบน App Store ครับตอนแรกๆก็เป็นโปรแกรมแบบรูปถ่ายอะไรง่ายๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันขายได้ ก็เลยลองทำคิดว่าเอ๊ะเราทำเป็นร้านหนังสือดีกว่าตัว Ookbee เนี่ยเป็นคำผวนของคำว่า e-book ครับเพราะนั้นมันก็คือ Ookbee e-book อะคือตอนเปิดเนี่ยก็คิดแค่ว่าจะทำ
ค่ะ
e-book แล้วก็เริ่มไปรวบรวมนิตยสารหนังสือต่างๆมาขายออนไลน์อันนี้ก็เป็นก้าวแรกของ Ookbee ครับ
โมเดลนี้ไปได้มาจากไหนคะไอเดียเนี้ยหนังสือออนไลน์อะค่ะพี่หมู
จริงๆจริงๆทุกคนคงรู้จัก Amazon Kindle ก็คือหมายถึงว่าไว้อ่านพวก
ค่ะ
e-book ของต่างประเทศ ทีนี้ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็เราก็อ่านหนังสือไทยกันครับ ทีนี้มันก็จะไม่มีหนังสือพวกนี้อยู่บน Kindle หรือบนร้านต่างๆ ก็เราก็ต้องสร้างพวกนี้ขึ้นมาเองครับ ก็เป็นโอกาสด้วย แล้วก็ตัวเองก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์เหล่านี้อยู่ก็คิดว่ามันเหมาะก็เลยทำได้ก็เลยลองทำขึ้นมา
พี่หมูเนี่ยมีแนวความคิดในการแตกขยายธุรกิจยังไงบ้างคะวันนี้ถึงมันมีธุรกิจหลากหลาย
คือถ้าเราอยากจะทำธุรกิจของเราให้มันโตมากๆเนี่ยทำแค่ e-book อย่างเดียวเนี่ยมันน่าจะไม่โต เพราะว่าจริงๆ คนไทยเนี่ยเลิกอ่านหนังสือกระดาษนะครับเลิกอ่าน paper book เนี่ยไม่ได้มาอ่าน e-book ครับเขาเลิกอ่าน paper book ไปอ่าน Facebook
เออ
คือหมายถึงว่าลองนึกถึงว่าเด็กๆ สมัยนี้เราไม่ได้มีความรู้สึกว่าเราจะต้องไปร้านหนังสือซื้ออะไรมาอ่าน เวลาเราอยากจะได้อะไรเราก็ Google อยากรู้อะไรปุ๊บเนี่ย Google ได้เลยก็เจอหรือว่าหาข้อมูลออนไลน์ เพราะฉะนั้นจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นร้านซึ่งขายหนังสือ e-book เมื่อก่อนเนี่ยที่เราทำก็คือว่าไปเอาหนังสือกระดาษเนี่ยมาสแกนหรือเอาไฟล์เนี่ยมาใส่แล้วก็จ่ายขายบนโลกออนไลน์ซึ่งมัน
อุ้ยหนังสือดิฉันด้วยหนังสือโซอี้มีขายใน
ใช่ ใช่
Ookbee นะคะดิฉันมีอีบุ๊กค่ะ
<laughs> ใช่ใช่ครับก็เป็นอย่างนี้แหละครับก็คือทุกคนเนี่ยก็จะมีหนังสือก็คือบอกว่าเอ๊ะขาย distribution บนกระดาษ แล้วก็มองว่าเออส่วนหนึ่งเนี่ยสมมติ10%ละกัน10%เนี่ยอาจจะขายได้เป็น
ค่ะ
e-book แล้วก็ขายกระดาษ90%อะไรเงี้ยหรือว่าบางทีขายกระดาษเยอะกว่านั้นอีกครับเพราะนั้นเราก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆของตลาดหนังสือกระดาษ
ค่ะ พี่หมูคะนอกเหนือจากธุรกิจตรงนี้มีธุรกิจไหนอีกคะ
ตรงนี้พอดีโชคดีวันนี้เรามาที่ตึก Empire ครับก็จะมี
ค่ะ
Six อยู่ใกล้ๆฮะเดินไปได้ Six ก็เป็น Cryptocurrency อาจจะเคยได้ยินเรื่องของพวก Bitcoin Ethereum ใช่ไหมฮะ
ได้ยินค่ะ
ใช่ครับ Six ก็ launch ออกมาเป็น ICO ปีที่แล้วก็เป็นหนึ่งใน ICO ไม่กี่ตัวของเมืองไทยที่ launch ออกมาออฟฟิศก็อยู่ใกล้ๆตรงนี้
พี่หมู บริหารด้วยบริหารอยู่
เป็น co-CEO ใช่ครับ co-founder อีกท่านหนึ่งฮะชื่อคุณกักแล้วก็เป็นทีมของบริษัทในกลุ่มเกาหลีก็มีอยู่ในเกาหลีด้วยกัน
ค่ะ ดีเลยพาไปชมหน่อยได้ไหมคะไปค่ะ
ได้เลยครับผมโอเคครับมาถึง Six ก็ครับอันนี้น่าจะมีกันอยู่ประมาณสัก
ค่ะ
30 คนได้20 คน30คน
เยอะค่ะ30นี้เยอะแล้วซิกนี่ทำ
ใช่ครับ เป็นบริษัทใหม่ซึ่งเปิด ประมาณกลางปีที่แล้วครับหลังจากทำ ICO เสร็จก็เริ่มดำเนินการนี่ก็จะเป็นทีม Dev กับทีม Marketing
ค่ะพี่หมูทำธุรกิจหลากหลายขนาดนี้การตลาดอยากรู้ว่าเอาตั้งแต่ Ookbee เลย Ookbee เนี่ยพี่มีกลยุทธ์การตลาดทำให้คนรู้จักยังไงบ้างคะ
อืม คือตัว Ookbee เนี่ยเป็นแพลตฟอร์มครับแล้วก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเราเป็นสตาร์ทอัพเนี่ยถ้าเราไปใช้งบประมาณในการทำการตลาดด้วยตัวเราเองเนี่ยน่าจะสิ้นเปลืองมากเพราะเราบอกว่าเราต้องไปแข่งกับแพลตฟอร์มใหญ่ๆอย่างเช่นทุกวันนี้เราเห็นแพลตฟอร์มอย่าง Netflix อย่างเงี้ยมีเป็นแพลตโฆษณาเยอะแยะไปหมดเลยทุกช่องทางใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเนี่ยเราเป็นแพลตฟอร์มเรียกว่า
อืม
UGC UGC มาจากคำว่า User Generated Content คือเหมือนกับคอนเทนต์ที่ผู้ใช้งานเนี่ยเป็นคนสร้างอย่างเช่น IG อย่างเงี้ยฮะไอ Instagram เนี่ย Instagram ก็อยู่เฉยๆแล้วก็คนใช้ Instagram เป็นคนถ่ายรูปขึ้นไปบน Instagram เป็นทั้งผู้ใช้แล้วก็เป็นผู้สร้างคอนเทนต์เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนทำ Instagram ทำเนี่ยเวลาเขาโพสต์รูปไปเนี่ยเขาจะอยากให้เพื่อนๆเขาเนี่ยมาไลค์มาคอมเมนต์เขาก็เหมือนกับทำงานใน Instagram อะครับไปชวนเพื่อนมาดูมาแท็ก
อินไว้เพื่อนมา
ไปแฮชแท็กอะไรต่างๆแล้วก็ดึงคนมาเพื่อนพอมาดูเสร็จรู้สึกชอบก็เริ่มโพสต์รูปขึ้นเข้าไปเช่นในการอย่างของ Ookbee เนี่ยพอมีนักเขียนมาเขียนการ์ตูนเขียนนิยายส่งขึ้นมาเขาก็อยากจะมีคนมาอ่านผลงานของเขาเขาก็จะไปแชร์พวกนี้ใน socialmedia เอ้ยเรามีการ์ตูนใหม่นะเรามีนิยายใหม่นะแล้วก็ดึงคนเข้ามา traffic มันก็จะเกิดขึ้นจากอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ
อันนี้คือหลักการตลาดของ Ookbee แล้วอย่างตัวนี้ล่ะคะ
เรื่องที่สำคัญอันดับสำหรับ Six ในตอนนี้น่าจะเป็นเรื่องของให้คนทำความเข้าใจ
ค่ะ
ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอย่างคนไทยเนี่ยคิดว่ามีคนที่ถือคริปโตหรือถือบิตคอยน์เนี่ยผมว่าเป็นคนที่ส่วนน้อยมากๆเลยนะถ้านับเทียบกับคนไทยทั้งหมดนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องของการทำให้คนเข้าใจว่าเออแล้วจริงๆมันคืออะไรกันแน่เพราะฉะนั้นจริงๆ Six ในช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่เหมือนกับการทำการตลาดให้คนหมู่มากเข้าใจก่อนว่าเออสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยมันคืออะไรแล้วก็ค่อยๆสร้างให้เกิดการใช้งานจริงขึ้นมา
อืม มาถึงตรงนี้อยากรู้แล้วนะคะว่ามูลค่าของ Ookbee เอา
เออ
Ookbee ก่อนนะคะยอดขายต่อปีถามต่อเดือนหรือต่อปีดีอะ
ครับครับ ยอดขายต่อปี ได้หมดแหละ <laughs> ก็ต้องบอกว่ายอดขายเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆครับ2018น่าจะประมาณสัก500-600
ต่อปีแล้วกัน
ล้าน500-600 ล้าน
500-600 ล้านคุณผู้ชมปี 2018 นะคะ
เออ แต่ต้องบอกคุณโซอี้อย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วเราไม่ได้เก็บเงินคือหมายถึงว่าแพลตฟอร์มใหญ่ๆอะอย่างจอยหรืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เราก็ไม่ได้คิดเงินซึ่งจริงๆแล้วมันเป็นไก่กับไข่ครับคนที่ทำแพลตฟอร์มอย่างของ
ค่ะ ค่ะ
Ookbee เนี่ยเรามันเหมือน Facebook YouTube อะ
ค่ะ
คือถ้าเราเก็บเงินผู้ใช้เราก็จะไม่ได้ค่าโฆษณาถ้าเราเก็บเงินค่าโฆษณามีโฆษณาเยอะผู้ใช้ก็จะไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นมันยังอยู่ในช่วงสำหรับผมเนี่ยมันเป็นแค่แบบ 3% 5%แรกอะของสิ่งที่เราคิดว่าเราน่าจะค่อยๆทำให้มันโตไป
นี่ขนาดการเริ่มต้นเนาะยังอยู่ที่มูลค่าเท่านี้
อาๆใช่ๆคนจ่ายเงินก็แค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองตอนนี้
ค่ะมาถึงตรงนี้นะพี่หมูเรียกว่าเป็นไอดอลของใครหลายคนคนรุ่นใหม่อยากจะทำธุรกิจสตาร์ทอัพได้ไอเดียเยอะแยะเลยจากพี่หมูในวันนี้คิดว่าอะไรคือ Key Success ที่ทำให้พี่หมูมาจนถึงทุกวันนี้คะ
อาจจะเป็น explore กับ experiment ครับก็คงเป็นเรื่องของการหา
ค่ะ
opportunity ใหม่ๆอย่างที่สำคัญคือต้องบอกว่าธุรกิจเนี่ยก็จะมี มีโอกาสที่เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาเราต้องมองหาโอกาสใหม่ๆซึ่งมันอาจจะดีกว่าน่านน้ำเก่าอันที่2ก็คือเวลาเราเห็นโอกาสใหม่ๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือไม่ได้ไปทุ่มมันสุดตัวฮะเป็นการทดลองในสเกลเล็กๆที่เหมือนกับล้มก็ไม่เจ็บแต่ว่าเราทดลองได้เล็กๆแล้วถ้า work ก็ค่อยขยายไปผมเชื่อว่า2อย่างนี้เป็นหัวใจสำคัญของการทำธุรกิจในปัจจุบัน
อันนี้เลยก็คือ Key Success ของ The Success ของเราในวันนี้นะคะ ฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทางบ้านนิดนึงนะคะ ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จในวันนี้จะต้องทำยังไงบ้างคะ
อ๋อผมว่าก็คงลงมือทำครับอย่างแรกก็บางทีเนี่ยหลายๆครั้งเราน่าจะมีไอเดียอยู่ฮะแล้วก็มีเรื่องที่เราคิดว่าเอ๊ะเราอยากจะทำแล้วก็พอยุ่งๆก็อาจจะไม่ได้ทำผมก็ออกไปลองทำเลยวันนี้ครับ
ลงมือทำทันที คุณชอบ The Success ของเราในวันนี้นะคะ ฝากติดตามรายการของเรานะคะ ออกอากาศทางช่องททบ 5 ทุกวันเสาร์เวลา 9:30 นเป็นต้นไปนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอเกาะพี่หมูเดินทัวร์ออฟฟิศต่อก่อนนะคะ ไปพี่พาน้องไปหน่อย <laughs>
<laughs> มาเลยครับ <chuckles>